แต่ละภาคครับแต่ละภาคครับขอให้มา blocking ก่อน ออกมา blocking ก่อนครับแล้วค่อยเข้าซาว แต่ละภาคช่วยเตือนภาคใครภาคมันเลยเร็วลูกไป พร้อมอุปกรณ์ครับพร้อมอุปกรณ์ครับกางไว้เลยล่ม
ซูมได้ด้วยเว้ย ซูมได้ด้วย
เมื่อเช้าบัตรประชาชนฝากไอ้กุ๊กไก่มาให้นะ
บัตรประชาชนมึงจะถ่ายยังไม่ได้ไปให้เขาเลย มึงจะถ่ายบัตรประชาชนยังไม่ได้ไปให้เขาเลย
เดี๋ยว ไม่หาชื่อไม่เจอ ฮะ หาชื่อไม่เจอ หาชื่อไม่เจอเจอ
มาเอามานี่หาให้
ตัวแทนสี่ภาคแต่ละภาค4คนเตรียมนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเสร็จตัวแทนแต่ละภาค ทั้ง4ภาค4คนเตรียมนะครับ
ตรงไหนอะชื่อ
blocking ก่อนนะพร้อมแล้วไปเลยลอง blocking ก่อน
ตรงไหนอยู่ตรงไหน
กูยืน center ให้ อนุสังเกตบนเวทีว่าตรงไหนมันสามารถ สังเกตมันจะได้เวทีจะได้ไม่เอียง เข้ามาหน่อยไหม หนูหันไปดูข้างหลังมีพระบรมฉายาลักษณ์
ตรงไหนอ่ะ มันมีใครมั่งไหนดูดิ
ครับแล้วก็เข้า แล้วเข้าครับ
ดูที่มันมีใครมั่ง
ภาคกลางไป เอาน้ำฟองมาทำไมอ่ะ กลัวหายเอาไปก่อน ดู blocking ครับ ผู้นี้เข้ามาหน่อย ยืนตรงจุดเลยใช่ยืนตรงนี้เลยเนี่ยดอกเนี่ยดอกชา ออนเข้ามานิดนึงลูกไม่ต้องเต็มประมาณนี้เชิญครับต่อไปครับ เหนือ เหนือ จำนะให้เฮ้ยคนละดอกคนละดอก โอเค จำนะจำนะ เมมครับเมมครับเข้าไปต่อครับ ครับครับ ดูดอกครับดูดอกครับแล้วจำด้วยนะเข้าครับ เสร็จแล้วออกครับทั้งสี่ภาคครับ
เราอยู่ไหน
อยู่ใน